โหลด EA จากเว็บนอกจะติดตั้งลง MT4 ยังไง วันนี้นะคะออมจะมาบอกวิธีการติดตั้ง EA จากเว็บนอกมาลงในโปรแกรม MT4 ค่ะ ใครที่ไม่ได้โหลด EA จากเว็บ MQL ไฟว์ ที่ออมได้สาธิตให้ดูจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ การโหลด EA จากเว็บนอกนะคะ เราสามารถหา EA ได้ทั่วไปจาก Google เลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่ามีหลายเว็บมากๆเลย อย่างของ TradeRider นะคะ หากใครที่เป็นสมาชิกกับทางเราอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีๆ ในเว็บไซต์ TradeRider ได้เลยค่ะ เมื่อเราหา EA จากเว็บภายนอกได้แล้วนะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลด EA ลงเครื่องไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเราได้โหลด EA มาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่ MT4 ได้เลยค่ะ ไปที่ไฟล์ เลือก Open Data Folder เลือก MQL โฟร์ เลือก Expert แล้วลากไฟล์เข้ามาใส่ไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างออก จากนั้นนะคะ คลิกขวาในช่อง Navigator คลิก Refresh จากนั้นก็ลากไฟล์ EA นะคะ เข้ามาในกราฟแบบนี้เลยค่ะ ไฟล์ EA ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ตรวจสอบดูตรง Common เช็คดูว่าเรา allow หรือยัง ถ้า allow ไว้แล้วนะคะ เราก็กดโอเคเพื่อใช้งานได้เลยค่ะ เรานะคะสามารถสังเกตเจ้าตัว EA เนี่ยว่ากำลังทำงานอยู่ตรงรูปยิ้มตรงนี้ค่ะ แต่ถ้ามันกำลังทำหน้าบึ้งนะคะ ก็ต้องดูว่า EA ที่เราโหลดมาเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรในการติดตั้งบ้างค่ะ เพราะ EA บางตัวนะคะ มันจะมีเงื่อนไขก็คือเราต้องเปิดบัญชีเทรดกับทางเจ้าของลิงก์ก่อนค่ะ ถึงจะสามารถติดตั้งได้ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกออมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ